การปฏิวัติสยาม สองสี่เจ็ดห้า ก่อกบฏจนเกิดการปฏิวัติระบอบรัฐธรรมนูญของไทย วันนี้รักสยามหนังสือเก่าจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศสยามเปลี่ยนระบอบการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย ภายใต้รัชสมัยของรัชกาลที่ เจ็ด ซึ่งเป็นปีที่กรุงรัตนโกสินทร์มีอายุครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีพอดี ซึ่งตอนนั้นมีปัญหาเศรษฐกิจและข่าวลือเรื่องปีมะเส็งที่ไม่เป็นมงคล ทำให้เกิดข้อเสนอสร้างถาวรวัตถุ สาม อย่าง โดยรัชกาลที่ เจ็ด ทรงเลือกสร้างสะพานพระพุทธยอดฟ้า เพราะเห็นว่าเป็นประโยชน์แก่ประชาชน โดยคณะราษฎรเริ่มเคลื่อนไหวยึดสถานที่สำคัญเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน และเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ได้ประกาศยึดอำนาจที่ลานพระบรมรูปทรงม้า โดยรัชกาลที่ เจ็ด ทรงประทับอยู่ที่หัวหิน และตัดสินพระทัยไม่ขัดขืน เพราะทรงมีพระราชดำริพระราชทานรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว เพื่อหลีกเลี่ยงการนองเลือด หลังการเปลี่ยนแปลง พระบรมวงศานุวงศ์ต้องเผชิญแรงกดดัน ถูกจำกัดบทบาททางการเมือง และบางพระองค์ถูกเชิญให้ออกนอกประเทศ หรือถูกตรวจสอบทรัพย์สิน พระราชอำนาจของรัชกาลที่ เจ็ด ถูกลดทอนอย่างมาก แม้คณะราษฎรจะขอพระราชทานอภัยโทษ แต่ความรู้สึกเสียดแทงพระราชหฤทัยก็ยังคงอยู่ เหตุการณ์ทั้งหมดสะท้อนถึงพระเมตตาและการเสียสละของรัชกาลที่ เจ็ด เพื่อความสงบสุขของชาติ แม้ต้องเผชิญกับความยากลำบากในช่วงเวลาสำคัญของประวัติศาสตร์ไทย